ปลาขาว
โอ้ยตรงตรงตอนนะฮะ
อุ้ยเรียบร้อย
อยู่วะ
อยู่ปลาขาว
โอ้โห แม่งปลาเนื้ออ่อนปลาเสื่อมใหญ่
โอ้ปลาเสื่อมใหญ่เลย
เออ
โอ้โหเด็ดแล้วค่ะ
อยู่สิอยู่สิ
พูนพูนมาแล้วมาแล้วเอาเอาเลย
เดี๋ยวเราปุ่นมา
เดี๋ยวพูนพูนเดี๋ยวพาใส่ถุงก่อนใส่ถุงก่อนเอออยู่นี่ละพูนพูนโดด
เดี๋ยวก็ขึ้นมาเอง อยู่นี่ละอยู่นี่ละเดี๋ยวขึ้นมาเอง บ่อยู่นี่ละเดี๋ยวขึ้นมาเองมันจะขึ้นมาในน้ำเห็นเห็นไหมมานี่นี่มาแล้ว
โอเคโอเคพี่ พี่มาแล้วมาแล้ว นี่เนี่ยอย่าแทงตีนกันเด้อ
ปลาเนื้ออ่อนครับนี่มาเอาปลาเสื่อมใหญ่
ฮะ
ปลาเสื่อมปลาเสื่อมใหญ่ ไหนครับท่านครับอยู่ในทางน้ำไหลยังวะ มาเลยครับพวกพี่ตามมาเลยครับ เอามีเดรัสันเลยด้วย เอาเด้อ อึ๊บโอ้สมองอึ๊บเอาโอ้โหใส่ใหญ่แห้ง งามครับเบิ้งโอ้โหใส่เบิ่มเลยครับนี่เพื่อนว่าปลาเสื่อมหรือว่าป้าชะโอนครับ ครับอันนี้น้องน้องบอยบ้านน้องบอยหลาย อ่าสวยงามครับโอ้ลุ้นกันต่อครับ